สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไป South Dakota ไปหาพี่ชายแล้วก็น้องสาวของเดวิดนะคะ เราจะขับรถไปกันก็ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องเอารถของลูกสาวเดวิดนะคะ ไปด้วยลากไปด้วย เพราะว่าเขาจะเอาไปซ่อมทำสีนะคะที่ร้านของน้องสาวเดวิดอะค่ะ ก็เลยจะลากนะคะ รถยนต์ของลูกสาวไปด้วย แล้วก็ลากไป แล้วเอาไปไว้ทำสี แล้วก็อีก2-3วันก็จะกลับไปเอาค่ะ ลูกสาวจะกลับไปขับเอามานะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ขับขึ้นเองค่ะทุกคน ตอนนี้เราเอารถขึ้นมาจากบ้านแล้วนะคะ เอาขึ้นเทรลเลอร์ แต่ว่าก่อนจะออกมาค่ะรันเห็นล้อหนึ่งของเทรลเลอร์นะคะ ล้อด้านหน้าฝั่งทางซ้ายมือเนี่ย มันแบนมากเลย รันก็เลยบอกเดวิด อุ้ยทำไมล้อแบนจังเลย เดวิดก็เพิ่งเห็นนะคะ ก็เลยโทรหาเนี่ยค่ะ U-Haul บริษัทที่เรามาเช่านะคะ แล้วก็เขาก็เลยให้ขับเอามาเปลี่ยน <laughs> เทรลเลอร์ใหม่ค่ะ ต้องเสียเวลาไปอีกแป๊บหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นแล้วก็ขับไปมันอาจจะแบบว่าล้อแบนกลางทางอะไรเงี้ย แต่ว่าดีที่เราโชคดีมากเลยที่เราเห็นก่อน ก็เลยต้องขับมาเปลี่ยนเทรลเลอร์อันใหม่ค่ะ อันใหม่ก็ อันนี้ค่ะ ต้องมาเปลี่ยนอันนี้นะคะ ก็หนุ่มๆเขากำลังเปลี่ยนกันนะคะ นั่งรอในรถฝนก็ตกนะคะ ต้องเปลี่ยนอันใหม่ค่ะ
Automatic downloads anymore because I don't, it's just 3G. You gotta, and then you need 4G or 5, but I can get the adapter if I pay for the service. So I'm gonna probably pay for the service for a year so I can get the adapter, so I get my downloads automatically again. I was kind of hoping they would just give it to everybody because it's
You can see snow too. แต่เป็นฟาร์มหมด จะเป็นแบบ เป็นนาเป็นสวนเป็นแบบกว้างไม่มีต้นไม้แล้วก็ลมแรงมากวันนี้อยู่ อันนี้ก็คนขับ กิน เบอร์เกอร์ไป3 อันมีแรงขับไป <laughs> แล้วก็ ข้างหลังนะคะ คนคะเหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะถึงที่หมายตอนนี้มาจอดเติมน้ำมันนะคะ จอดเติมน้ำมัน ลมก็แรงมากเลย ก็ จอดที่ปั๊มน้ำมันนะคะ มีลากรถ ข้างนอกก็มี ซับเวย์ค่ะว่าจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวไม่เข้าแล้วเพราะว่า มันจะถึงแล้วนะคะเหลือชั่วโมงกว่าๆแล้วยังไม่ปวดฉี่เลย ค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะคะ
Twist Cone is open. That's the ice cream place over there. Across the road with the red roof.
อันนี้
Yeah.
อันนี้เจ้า
<coughs>
เจ้าคนช่วย
Well, no, because you gotta have
เจ้าคนช่วย เฮ้ย เฮ้ย
water, Gatorade, and stuff like that for 'em to
เจ้าคนช่วย เจ้าคนช่วย
replenish with. I mean, we've got all that stuff even at the fire hall.
No, we don't normally.
เจ้าคนช่วยกับแม่ เจ้าคนช่วยกับแม่
They care about cup holders.
Yeah. Tries
เอ๊ะ
to back into a parking space that was for a semi on either side to get in. Otherwise, he would have just screwed parking for two other people.
It was a miraculous effort. I'm so proud of their efforts to save lives on Monday. And that the time it hit, that 3 o'clock, 4 o'clock hour, it's the most vulnerable because you got the kids trying to get outside, and you have a lot of parents.
ตัวอะไรฮะ
Extra people
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
Oh, I don't know when Mike's gonna get a hold of you.